คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีจีบผู้หญิงให้ดูกันนะครับ
ฮ่าฮ่า
ตอนนี้เนี่ยผมมาที่กับพี่กิ่งนะครับ มาที่อำเภอปากพนังกัน
มาจีบหญิงกันเอ้ยไม่ใช่
อุปกรณ์เรามีโทรโข่งครับหนึ่งอันนะครับ
เราโคครับ
เดี๋ยวเราจีบผู้หญิงให้ดูกันนะครับ
เป้าหมายเรามาใกล้
เป้าหมายเรามาแล้วตอนนี้นะครับ น้องครับ น้องครับ น้องครับขอถามทางหน่อยได้ไหมครับ ถามทางหน่อยได้ไหมครับ ใจร้ายจังเลย นะครับเคินเคินน่ารักครับข้างหน้ามีครับข้างหน้ามี ผมไม่ได้ไม่ได้กันตั้งแรงตีครับ
นั่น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 หน้าโรงเรียนเลย
โรงเรียนครับข้างหน้ามีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถามทางครับ
นี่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 
ข้างหน้าดีกว่าข้างหน้าดีกว่า น้องครับน้องครับน้องครับถามทางหน่อยได้ไหมครับ ถามทางหน่อยได้ไหมครับ มีทางไหนจะได้เบอร์น้องไหมครับ ชัดเจนเกียนที่หาย ไปครับไปครับ
มีเป้าหมายอีกสามครับ
น่ารักจังเลยครับ
นี่นี่น่ารักน่ารักผมน่าจอดก่อน
ไม่เดินมาแล้ว ครับนี่คือความเกรียนของพวกเรานั่นเองครับ จบข่าวครับ
ทุเรศมาก